อาจารย์สุนทรศรีบัวลาครับทำหน้าที่ต่อครับคู่นี้ก็คู่ที่เจ็ดแล้วนะครับ
อัปเดตล่าสุดสิบห้าให้เป็นเพชรปุยนุ่นกับยอดนภานะคะ สิบห้าให้เป็นเพชรปุยนุ่นกับยอดนภา ส่วน เพชรทรงยศกับบุบไหวเบรกไว้ก่อนนะยังไม่สรุปกันนะคะ คู่ชกยังไม่มาที่เราระบุไปตอนแรกให้เป็นสิบห้าเป็นเพชรปุยนุ่นกับยอดนภานะคะอัปเดตล่าสุด เพชรปุยนุ่นนี่จะอยู่ หมายเลขสิบยี่สิบสามนะคะเป็นคู่ที่สิบห้าค่ะ
เอาละครับมาดูครับความมันบนเวทีครับ เอาสามยกนะครับสามยกครับออกอาวุธได้เลยครับ
นักมวยที่ชกเสร็จแล้วก็ส่งนวมที่เครื่องเสียงด้วยนะครับส่งคืนด้วยนะคะชกเสร็จแล้วนะคะเพราะว่าคู่มวยคู่ต่อๆไปจะได้ชกอาจจะได้สวมใส่นะคะเพราะว่ามันเป็นหมวดต้นกล้าเยอะอยู่ช่วงนี้
จังหวะนี้ ดูครับเด้งตีครับ ทีมงานววนาสวรรค์นะครับ ป๋าเอฟ ยังไง เอาครับโยกเข้าไป ทีมงานววนาสวรรค์ครับ
ตอนนี้ถาดมาแล้วครับอาจารย์ ถาดเพิ่งมา
เพชรสายชนศิษย์ผู้เยเตีย ครับ
อ่าต้อนรับ ทีมงานใหญ่ครับสอศักดิ์อุบลครับ นี่อาจารย์ศรีสดสอเพลินจิตครับ ยกสองครับเชิญอาจารย์พ่ออุทิศครับ
โอเคครับมาลุ้นกันต่อครับดูศักดิ์ศรีแชมป์ครับเป็นยังไงวันนี้เพชรฟ้าใสครับ วันนี้ก็สีเสื้อฟ้าเอฟครับ ทีมงานววนาสวรรค์นะครับ ภูสิงห์
เป็นคู่ที่เจ็ดครับท่านผอ.ทิศครับ
ลุ้นกันต่อครับมา เสมอสิงห์สจิตประเสริฐใช่ไหมป๋าแหยม เสมอสิงห์ใช่ไหมใส่กันเป็นคู่สิบสี่ครับอยู่หมายเลขห้า
วางเลยป๋าแหยมลำดับที่ สิบสี่ค่ะคู่สิบสี่เสมอสิงห์กับยุทธภูมิ ตอนนี้นี่เป็นลำดับที่ คู่ที่เจ็ดนะ หกพันนะสามยกบนเวที แหวนเพชรเล็กแดงเพชรฟ้าใสน้ำเงิน สำคัญผ่านไปก่อนแล้วถึงจะย้อนกลับมาที่ท่านอีกทีหนึ่ง
ครับ
เข้าใจกันนะ
ยกสุดท้ายนะครับ แหวนเพชรเล็กกับเพชรฟ้าใสครับ เจอเล็กเดินเท
ยกสุดท้ายของคู่มวยหญิงหกพัน
จากสีแชมป์เดินเข้า ถีบ
ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ แหวนเพชรเล็กเหยียบบอกคอเยี่ยมแดงเพชรฟ้าใสป๋าเอฟวงในน้ำเงิน
ดูแล้ว เพชรฟ้าใสครับยังขยับเดินครับ แข้งขวา มาจากภูสิงห์นะครับววนาสวรรค์ครับ จับแล้วเสียบ เดินเท เอาจับเทคืนครับ เพชรฟ้าใส ต่อยหนึ่งสอง จับเสียบ เอาละครับ
เอาไปสามีเอาไป
เอาละครับแจกใจให้กันครับสงครามสงบแล้ว ส่งผลกิจเกียรติแล้วครับ ยันยงมนริสารครับ แล้วก็ชาติชายอธิตั้ง จอสุนทรก็ ชูมือมาที่น้ำเงินครับ เพชรฟ้าใสป๋าเอฟวงในหรือว่าววนาสวรรค์ครับเข้าเส้นชัยไป
เสียตีพุทธานี่ก็ให้การสนับสนุนเช่นกันเอามาดูมาชมกันสามยกหมอต้นกล้ามวยหญิงลำดับที่สามค่ะ
อ้าวไม่
ยกที่หนึ่ง
ไม่เจอใหม่ครับดูแล้ว อาวุธนี่พอๆกันเลยครับ ดูว่าหัวใจนะครับ คือความแตกต่างครับคู่นี้ อ้าววิ่งใส่เลย เอาชกจากบ้านโคกใหญ่ครับ หนองฟาง ส่วนใบเฟิร์นนี่ก็จากกุดทุ่ม เอาเอาเอาโยกหาจังหวะอยู่เตะซ้ายต่อยซ้ายเอาขาอย่าอ่อนขาอย่าอ่อนแม่โดนหนักเข้าไป เอา ขาอย่าอ่อนแม่แข้งซ้าย เตะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งขวาโอ้ อาจารย์ขุนพันธ์นับ ลุกไม่ลุก ไปเลยครับ
โอ้หมวดต้นกล้าก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง
อ่า
เออแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะให้ลูกหลานเราได้มีความเคลื่อนไหว
อ่าครับ ครับถึงไงไปที่น้องจาง
สร้างประสบการณ์ไป
โรงเรียนโคกใหญ่
ยินดีด้วยครับ
ครับ
ยาดมเจ็ดราชาของแพทย์สิงห์ยังดีเหมือนเดิมครับดมแล้วลุกทันควันครับ
กล้าศึกเกียรตินครยิมกับยอดมงคลชัยลูกบ้านอ่างครับ สองพัน บาทคือรางวัลพิเศษของคู่นี้
รายการมวยดีๆโซนอุบลศรีสะเกษใกล้เคียงก็ มีเยอะนะคะช่วงนี้แล้วก็ร้อยเอ็ดด้วยหนุ่มกอมสารคามที่ก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดกันยานี่ก็ไฟร้อยเอ็ด แต่พรุ่งนี้โซนอุบลก็ไปดอนพิกุลโคกกองสำโรงเสียบีอมรเทพพรุ่งนี้ ดอนพิกุลโคกกองสำโรงหลังจากนั้นสิบห้าก็บุญเข้าสากรายการมวยดีบวกเทศบาลจานแสนชัยสิบห้ากันยา ที่โดมอเนกประสงค์นะคะอบตตุงศรีรัตน์นะคะสิบห้ากันยานะ
ครับมีทุกวันนะน้องจอยนะ
ครับ
ไปเรื่อยๆช่วงนี้นะครับ คู่ที่สิบก็จะเป็น ไอ้เจ้า อิทธิพลนะครับแดงนะเปลี่ยนมุมนะครับ คู่ที่สิบ ให้ ศิวพัฒน์นะครับอยู่น้ำเงินนะครับ